ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพระองค์ก็ทรงพระกรุณาพระราชทานสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่หมู่ที่สามตำบลมาล้วนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยครับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
ไปแลกกันต่อที่จังหวัดภูเก็ตอีกข้าวครับน้องดิปปิ้นครับ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งข่าวหลังจากการเลือกตั้งผ่านพ้นไปค่ะเทศบาลนครภูเก็ตก็ได้มีการจัดประชุมสภาครั้งแรกเพื่อจัดตั้งคณะทำงานใหม่ค่ะพร้อมเตรียมแถลงนโยบายบริหารท้องถิ่นต่อสภาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตค่ะนายโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็เป็นประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลนครภูเก็ตครั้งแรกค่ะก็เป็นหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตเนี่ยประกาศรับรองผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและการสมาชิกเทศบาลนครภูเก็ตครบทั้งยี่สิบสี่คนเมื่อวันที่
อืม
เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ครับการประชุมดังกล่าวจัดขึ้นตามมาตรา ยี่สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติเทศบาลนะครับเพื่อดำเนินการการเลือกตั้งตำแหน่งต่างๆโดยภายในสภานะครับผลการลงคะแนนปรากฏว่านายทชานนท์อังคณาพิลาสครับได้รับเลือกเป็นประธานสภาเทศบาลนครภูเก็ตครับนายวรรณรัตน์พลึกประทุนนะครับได้รับเลือกเป็นรองประธานสภาเทศบาลนายภัทรพงษ์รักเวชครับได้รับเลือกเป็นเลขานุการสภาครับขณะเดียวกันคณะบริหารชุดใหม่ของเทศบาลนครภูเก็ตนำโดยนายสุประโชคละอองเพชรครับนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตนะครับพร้อมโดยทีมผู้บริหารนะครับนะก็มีรองนายกนะครับได้แก่นายประสิทธิ์สิ้นเทาวภาคนายพิบูลกิติธรกุลนะครับนายปิยะ ซี่กอบ
นายปิยศรีกอบบวบค่ะ
บวบนะครับนะครับแล้วก็ซี่ดอกบวกนะครับดอกบวบนะครับเข้าไปนายสุทธิพันธ์สกุลเทพนะครับกับเตรียมแถลงนโยบายต่อสภานะครับในวันที่ยี่สิบคือวันนี้นะเวลาสิบโมงที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครภูเก็ตนั่นเองนะครับอ่ะก็คือการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นแบบนี้แล้วครับน้องดิบินก็คือว่าพอเลือกได้นายกมาแล้วเนี่ยก็ต้องไปเลือกประธานสภากันก่อนเลือกเสร็จแล้วก็จึงจะเปิดสภานะครับแล้วก็ให้ผู้บริหารได้แถลงนโยบายต่อสภานั่นเองครับพัฒนาเทศบาลของฐานต่อไปครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ